กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องไหมแก้วเนาะคะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆกับท่านผู้ชม9090งวดนี้น้องไหมแก้วฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชมออกมาจากศาลล่าง เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล มาให้โชคให้ลาภน้องไหมแก้ว จะเป็นเลขดีเลขเด็ดแล้วก็ไปรับชมกับน้องไหมแก้วพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ FC เนาะมาติดตามมือสงกรานต์พอดีครับ FC มีโชคใหญ่ครับถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ดีไม่แห้งเนาะครับน้องไม้แก้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม ที่สำคัญครับท่านผู้ชมงวดวันที่16นี่ครับฝันดีที่บ่ครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าหนูเห็นผู้หญิงค่ะ
เห็นผู้หญิงอีกแล้ว
ค่ะเป็นผู้เฒ่าค่ะ
ครับผม
ผมยาวลากดินเดินมาหาหนูเลยค่ะ
ครับ
เพิ่นกับเดินออกมาจากศาลค่ะ
เดินมาจากศาลอีก
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววังสองสามมือนี่ก็เดินออกมาจากศาลอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
วังสองสามมือนี่ก็เดินออกมาจากศาลเพิ่นบอกเลขสามตัวบ่แม่นบ่ครับพี่ผู้เฒ่าเพิ่น
ค่ะ
โอ้ยคือเฮียนเนี่ยเพิ่นมาอีก
เพิ่นมาอีก
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหาค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเข้าก่อนให้เลขสามตัวค่ะ
เข้าก่อนให้เลขสามตัวตัวไหน
ค่ะ 65650ค่ะ
650เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าจะให้เลขสองตัวค่ะ
ให้เลขสองตัวอีกงวดนี้
ค่ะ
โอ้ยครับสุดยอดเนาะครับท่านผู้ชมเฮียนแห้งครับน้องไม้แก้วไปทำบุญให้เพิ่นแล้วบ่ล่ะครับ
ไปทำบุญให้แล้วค่ะ
ไปทำบุญให้แล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า จะให้ทำบุญให้อีกเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะหนูก็ตอบเพิ่นไปว่า เดี๋ยวเฮ็ดให้ค่ะ
แล้วเฮ็ดให้ครับผมเนาะนี่ล่ะครับเด็กที่มีเส้นครับงวดที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
AFC 90กับเขาจังๆเนาะครับท่านผู้ชม90นี่เป็นเลขของแม่ตะเคียนเนาะครับท่านผู้ชม ไปรูปแป้งเอาอยู่ต้นตะเคียนแม่นบ่ครับทีมงาน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เห็นขึ้นมาชัดเจนนะคะเนาะ 9090
อืม เห็น 90ครับบาดนี้ไปรูปแป้งต้นแม่ตะเคียนได้เลขตัวใดครับน้องไม้แก้ว
954ค่ะ
954ครับท่านผู้ชมเนาะล่าสุด954บาดนี้ผียางออกมาจากศาลผู้เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาบอกอีกที่บ่ครับ
ค่ะ
เป็นสองตัวหรือสามตัวล่ะครับน้องไม้แก้ว
สองตัวค่ะ
สองตัว
ค่ะ
ครับผมเนาะเอ้าตัวใดครับน้องไม้แก้ว
19ค่ะ
19
ค่ะ
มีอีกยังอีกบ่ครับมีตัวอื่นอีกบ่ครับ
บ่มีค่ะ
มีแต่19โอ้ครับผมสุดยอดครับ
ค่ะ
เลข3ตัว650เลข2ตัวเป็น19
ค่ะ
3ตัวบน2ตัวล่างครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16เมษายนพศ2567กับน้องไม้แก้วเด็กมีเส้นครับ จังได๋อีกครับพี่เมลูกอ่อนมาบ่ครับ
บ่มาค่ะ
ครับผมนี่ล่ะน้องไม้แก้วกับผีเมลูกอ่อนนี่ครับ เคยบอกเลขแม่นบอกเลขถือเป็นล้านครับ FC เนาะล้านแตกครับ FC คนใดที่ติดตามบ่าวแอมเราทงนี่จะฮู้ทันทีครับเพราะว่าน้องไม้แก้วนี่เข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมเนาะ ให้ไปติดตามข่าวสารแบบล่าสุดแบบด่วนช่อง YouTube บ่าวแอมลอทุ่งแล้วก็เพจบ่าวแอมลอทุ่งเพจจริงเนาะครับเนาะหรือว่าทางช่องทองมีสามดาวกับทีมงานครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จะได้ รับข่าวสารตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆงวดนี้ครับต้อนรับสงกรานต์3ตัวบน2ตัวล่างครับแล้วก็พี่เมตะเคียนเนาะครับเนาะมีหยังอีกครับน้องไม้แก้ว
ก็บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วเดี๋ยวสิจดตัวเลขให้ FC ไว้แคปหน้าจอครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโนทงนำไปด้วยครับเนาะกดแชร์ไปเพื่อที่จะให้ FC ได้เบิ่งตัวเลขก็จะได้มีโชคมีลาภนำกันครับ ขอบคุณในหลายๆครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
นั่นเก่งหลายครับท่านผู้ชม
ค่ะ นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะเนาะ9090งวดนี้น้องไหมแก้วฝันเห็นผีผู้เฒ่าท่านผู้ชมย่างออกมาจากศาลล่างอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลบอกเลข650แล้วก็19แล้วก็เลขผีแม่ตะเคียนนั่นบอก954ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องไหมเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16เมษายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมระทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ
เ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ